สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สองสาวสวยมาขอโชคลาภไอ้ไข่ ยิ้มหวานเห็นเลขเด็ดขันน้ำมนต์ สองสาวสวยเดินทางมาขอโชคลาภไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรม ยิ้มหวานส่องเลขเด็ด ขันน้ำมนต์ พร้อมเลขสวยหางประทัดกลับไปเสี่ยงโชค งวด สิบหกทับสิบทับหกสี่ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกล้า หมู่ที่ หก ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีว่า ในขณะนี้ถึงแม้ว่าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ทั้ง ยี่สิบ อำเภอ สถานการณ์แพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้น บางหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีต้องปิดหมู่บ้าน โดยทางวัดก็มีมาตรการเฝ้าระวังการแพร่เชื้ออย่างเคร่งครัด ทุกคนที่มากราบไหว้ไอ้ไข่ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน สำหรับวันนี้ตรงกับวันหยุด คนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เดินทางมาที่วัดศรีทรงธรรม บางคนไม่เคยเดินทางมา ซึ่งมีสองสาวสวยเดินทางมาจากตัวจังหวัด เพื่อมาขอโชคลาภจากไอ้ไข่ครั้งแรก โดยได้มาจุดธูปบูชาถวายเครื่องไหว้ พร้อมจุดประทัดถวายไอ้ไข่ ทั้งนี้ก็ไม่พลาดส่องไปที่เลขหางประทัด ซึ่งมีเลข สี่หกเจ็ด และ ศูนย์ห้า ก่อนกลับสองสาว ได้ไปส่องที่ขันน้ำมนต์ตามสายตาสาวบอกว่า เห็นน้ำตาเทียนเป็นเลข สี่ หก ห้า แปด บางคนยังมองเห็นเป็นเลข แปด สี่ หก ตามสายตาของสองสาว ที่เพิ่งเดินทางมาขอโชคกับไอ้ไข่ครั้งแรก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ